ญาติออกมาร้องนะคะ บอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลถึงไม่มีความพร้อมในการมารักษาคนไข้เลยก็คือผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่มาถึงลืมเข็มเอาไว้ในตัวผู้ป่วย แล้วก็ไม่เอาเข็มกลับไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแค่ยกตัวอย่างนะเนี่ยนะคะเขาก็มาร้อง อันนี้เข็มสำหรับเจาะเลือดผู้ป่วยที่ใช้แล้ว
อือฮึ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลืมทิ้งไว้ได้ยังไงอ่ะไปเจาะเลือดผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์สอบถามญาติผู้ป่วย ก็ได้ความมาประมาณว่าผู้ป่วยติดเตียงอายุ 81 คืออยู่ที่บ้าน รักษาตัวอยู่ที่บ้านมาประมาณ 7 ปีละ ป่วยทั้งโรคไขมันในเลือดสูง ความดันเบาหวานเส้นเลือดในสมองตีบอะไรอย่างเงี้ย คือผู้ป่วยก็ไม่สามารถดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องมีญาติคอยดูแลตลอดแบบนี้ค่ะ แล้วทุก 3 เดือนจะต้องมีการเจาะเลือด ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ จนระยะหลังๆปัญหาเกิดบ่อยมาก เมื่อ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาเจาะเลือด ผู้ป่วยก็ต้องงดข้าวงดน้ำ8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่มาถึง 9 โมง พอมาถึงก็ลืมเอาเครื่องวัดความดันมา แล้วอ้างว่าที่โรงพยาบาลมีแต่เครื่องใหญ่ ญาติก็ต้องไปยืมอสม.มาให้อีก แม้กระทั่งปากกาก็ยังไม่เอามาเลยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เห็นญาติบอกว่าโอ้โห เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้งจริงๆ ที่สำคัญอันที่รับไม่ได้ที่สุดก็คืออย่างที่เกิดไปตั้งแต่ต้น ทิ้งเข็มฉีดยาที่ใช้แล้วอะไว้ให้ญาติเก็บกันเองอะค่ะ แล้วยังไปถามญาติด้วยว่าจะเจาะเลือดปีละครั้งได้หรือไม่ทั้งๆที่ปกติอะเจาะ3 เดือนครั้งเดียวนะ3 เดือนครั้งกับปีละครั้ง ความถี่มันต่างกันเยอะเลยนะคะ คือเจ้าหน้าที่อ้างว่ามีงานเยอะ และตอนที่ไม่ได้มาตรวจจะขอใช้ผลเลือดเดิม <coughs> ซึ่งญาติเองบอกว่าโอ้มันก็ไม่น่าจะโอเคไหมอะก็เลยออกมาโพสต์ร้องเรียนเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ญาติผู้ป่วยเล่าเหตุการณ์รายละเอียดให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยต้องปรับปรุงแหละเลยว่าอย่างนั้นนี่ก็ไม่เอาเรื่องอะไรมากมายดอกแต่ให้ปรับปรุงกลัวจะไปทำกับคนอื่นอย่างกันนี่อีกอย่างกันนี่น่ะ ที่ยังก็เองไปเกี่ยวเขาอะเอาคุณหน้าแต่ฉันลืมเคียวเหรอฉันจะเอาอะไรเกี่ยวเอา ถูกไหมอันนี้ยังเป็นช่างอะแต่ยืมเกลียงลืมค้อนจะเอาอะไรทำก็คล้ายๆกันกับโม
เขาลืมอะไร
ลืมเครื่องวัดความดันบางครั้งลืมเข็มบางครั้งอุ้ยหลายอย่าง
โอ้ฟังแล้วเก็ตเลยอ่ะ
อืม
คือถ้าเราประกอบอาชีพอะไรแล้วเราลืมอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพของเราอ่ะ มันก็ดูไม่ค่อยโอเคเนาะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามทุกเรื่องทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสองฝั่งถูกไหมคะทีมข่าวก็เลยต้องสอบถามไปยัง ทางโรงพยาบาลแห่งนี้ซะหน่อย
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็มาให้ข้อมูลว่าปกติเจ้าหน้าที่จะหมุนเวียนกันออกตรวจจะเจาะเลือดให้กับผู้ป่วยติดเตียงตามบ้านซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็มีการประสานอสม.ที่มีเครื่องวัดความดันอยู่แล้วออกตรวจร่วมส่วนการเจาะเลือดญาติผู้ป่วยบางรายสามารถทำได้เองซึ่งถ้าหากทำไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็จะทำให้ทั้งนี้ถ้าหากว่าญาติติดใจในการให้บริการของเจ้าหน้าที่และทางโรงพยาบาลเองพร้อมขอโทษแล้วก็จะนำจุดบกพร่องเหล่านี้ไปปรับปรุงแก้ไขในการทำงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
นี่ชี้แจงออกมาแล้วค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8